วัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ วันนี้นะคะจะพาอัปเดตล้อมาใหม่นะคะ อัปเดตล้อมาใหม่นะคะ ล้อเข้าใหม่ค่ะ วันนี้มีเยอะมากเลยนะคะนี่ต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ลงล้อเยอะนะคะ มีทั้งล้อเทิร์นนะคะ ล้อเทิร์นก็มีนะคะล้อซิ่งนะคะ ขอบสิบแปดนะคะ ขอบสิบแปดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อซิ่งขอบสิบแปดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวพามาดูเลยล้อราคา หกพันเก้าร้อย บาทมีจริงหรือนะคะ นี่ค่ะ ชุดแรกนะคะเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ ที อี สามเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด ยางหลัง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ดูดอกยางนะคะ ยางมีกินข้างคู่หน้านะคะ คู่หลังสวยนะคะ นี่นะคะ ล้อประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ราคา สี่ล้อพร้อมแม็กพร้อมยางอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งไม่มีแตกไม่มีรอยเชื่อมนะคะ ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวพามาดูชุด หกพันเก้าร้อย อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เป็น ที อี สามเจ็ด เหมือนกันนะคะ ล้อเทิร์นวันนี้นะคะ เช็ดไม่ทันนะคะ เช็ดไม่ทันนะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ ที อี สามเจ็ด ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ใส่รถ ใส่รถตัวเตี้ยแบบไม่โหลดนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ลายเดียวกันทั้งสี่เส้นนะคะ นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ล้อนะคะ ล้องานยูต้านะคะ นะคะ อีกวงหนึ่งอยู่นี่นะคะกำลังเซ็ตนะคะ เนี่ยค่ะ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคา จัดโปรอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งสีเบอร์เลยค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครหาล้อใช้นะคะ ก็ได้ล้อซิ่งขอบสิบแปดไปใช้เลย หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถหกรูนะคะ ชุดนี้ลืมแจ้ง ชุดนี้ก็ใส่รถหกรูตัวเตี้ยนะคะ รถหกรูตัวเตี้ย รถกระบะตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะใส่ได้นะคะ หรือว่ารถตัวเตี้ยนะคะ ใส่พอดีเลยนะคะ ต่อไปมาดูชุดต่อไปเลยค่ะ ใครหาสายเวลบ้างคะ สายเวลนะคะ สายเงาเงานะคะ สายเงาเงาก็มีนะคะ เวลเงาเงาแบบนี้นะคะ ชุดนี้เป็นเวลหกรูนะคะ งาน นี่เลยนะคะ พร้อมกับยางเลนโซ่นะคะ มาพร้อมกับยางเลนโซ่นะคะ ยางเลนโซ่สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ยางเลนโซ่สองหกห้าหกสิบสิบแปดดอกหนาแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปีสิบเก้านะคะ ชุดนี้ออฟลึกๆนะคะ ออฟหลังลึกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเดินหาตำหนิให้ดูก่อนค่ะ นะคะ ออฟหลังลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ราคาชุดนี้เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เวลใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ล้อ ดูล้อก่อน นะคะ ขอบไม่มีเบียดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครจะหาสายเงานะคะ สายเงานะคะ ล้อเวลห้ารูนะคะ ห้ารูห้าก้านออฟลึกนะคะ ห้ารูห้าก้านออฟลึกนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้มีรอยขอบบ้างตามการใช้งานนะคะ มีรอยขอบบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยที่ขอบนะ เนี่ยค่ะ มีรอยขอบบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ออฟลึกๆห้ารูห้าก้านนะคะ ให้หาห้ารูห้าก้านนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยางสองหกห้า สามห้าสิบแปด หน้านะคะ หลังสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดนะคะ สายถ่างนะคะ สายถ่างนะคะ ให้หาบ้างสองหกสองเจ็ดนะคะ ชุดนี้นะคะสองหกสองเจ็ดนะ ยางดอกหนาๆแบบนี้เลย เต็มๆแบบนี้เลย ยางปียี่สิบนะคะ ชุดนี้นะคะ รัดยางปียี่สิบด้วย ใส่รถกระบะห้ารูนะคะ โตโยต้า วีโก้ มิตซูนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะห้ารูกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้เวลห้ารูออฟลิกไปใช้กันเลยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูชุดนี้เลย ชุดนี้สีอย่างนี้ สีแบบนี้ แม็กงานโปรแม็กนะคะ ชุดนี้นะคะ ให้ดูงานก่อน ชุดนี้แม็กงานโปรแม็กนะคะ งานโปรแม็กสีปีเก่านะคะ งานโปรแม็กสีปีเก่ามีใครหาบ้าง มีใครหาใส่รถบ้างนะคะ ใส่รถแล้วสว่างนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางให้ดูดอกยางค่ะ ดอกยางหนาๆนะคะ หนาๆแบบนี้เลย หนาๆ หนาๆตึกๆนะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดปีสิบเก้านะคะ ยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดปีสิบเก้านะคะ ล้องานโปรแม็กสีปีเก่า ยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดปีสิบเก้า ดอกหนาแบบนี้เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ล้อมีรอยขอบบ้างนะคะ มีรอยขอบบ้างตามการใช้งานนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เท่าไหร่ดี ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ล้องานโปรแม็กยางดอกหนาๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่าตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะกำกำลังสวยนะคะ ตัวสูงโหลดเตี้ยทำแขนนะคะ ใส่ยางห้าสิบห้าห้ากำลังสวยเนาะ หรือว่ารถตัวเตี้ย รถตัวเตี้ยแบบไม่โหลด รถตัวเตี้ยแบบไม่โหลดนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วต่อไปพามาดูแม็กใหม่ค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่ทางร้านเราก็มีนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ก็มี แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคาย่อมเยา เดี๋ยวพามาดูแม็กใหม่ อันนี้แม็กใหม่นะคะ งานไม่ได้กะโหลกกะลานะคะ เอางานดีมาขายด้วย เอ็ม ไอ อาร์ เอส อาร์ นะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟลึกนะคะ ออฟลึก ย้ำแม็กใหม่นะคะ แม็กใหม่ยังไม่มีรอยขันน็อตเลยนะคะ มาพร้อมกับยางสายถ่าง สายถ่างวัยรุ่นกำลังฮิตนะคะ วัยรุ่นกำลังฮิตนะ สองหก สองหกสองแปดนะคะ หน้าสองหกห้าสามห้า สองหกสองเก้า ชุดนี้ยางสองหกสองเก้านะคะ หน้าสองหกห้าสามห้า หลังสองเก้าห้าสามห้า ขอบสิบแปด แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปียี่สิบด้วย แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปียี่สิบ จัดโปรโมชั่น จะปีใหม่แล้ว แต่จัดโปรโมชั่นอยู่ที่หมื่นสี่เก้าร้อย หมื่นสี่เก้าร้อย มือสองยังซื้อไม่ได้เลย ราคานี้ ราคานี้มือสองยังไม่มีเลย อันนี้ได้แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดโปรเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ชุดนี้จัดโปรเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูโหลดเตี้ยนะคะ โหลดเตี้ยนะคะ ใครอยากได้ทรงสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ออฟลึกๆเลย ย้ำแม็กใหม่นะคะ แม็กใหม่ไม่ต้องดูตำหนิ ไม่ต้องดูตำหนิกันหรอกเนาะ แม็กใหม่นะคะ สภาพแม็กใหม่เลย ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะหกรูนะคะ หรือใครจะหาแม็กใหม่ยางใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่ แม็กใหม่ห้ารู งาน เอ็ม ไอ นะคะ เอ็ม ไอ ออฟลึกๆ ห้ารูห้าก้านออฟลึกๆ งานดีด้วย ยางใหม่ด้วย ยางสองห้าห้าห้าสิบ ยางสองห้าห้าห้าสิบนะคะ ชุดนี้แม็กใหม่ ยางใหม่ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้จัดโปรเพียงหนึ่งชุดนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แม็กใหม่ ยางห้าสิบให้ด้วย ไม่ใส่ยางบาง ใส่ยางห้าสิบให้ด้วย ราคาเพียง หนึ่งห หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ใส่รถกระบะห้ารูนะคะกว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะชุดนี้นะคะ อันนี้จบที่แม็กใหม่กันแล้วต่อไปมาดูมือสองต่อค่ะดูมือสองต่อนะคะชุดนี้เป็นแม็กมือสอง บี วัน เอส แอล นะคะชุดนี้นะคะออฟลึกๆนะคะออฟลึก หกก้านนะคะชุดนี้นะคะออฟลึกหกก้านใส่รถกระบะห้ารูค่ะชุดนี้ใส่รถกระบะห้ารูนะคะตำหนิล้อมีรอยบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูตำหนิ ตำหนิล้อมีรอยบ้างนะคะ นี่ นี่ ยางหน้า เป็นลายนี้นะคะยางหลังเป็นลายนี้นะคะลายละคู่นะคะ ยางเป็นยางสองหกห้า เป็นยางสองหกห้า สามห้าสิบแปดคู่หน้าหลังสองหกห้าสี่สิบสิบแปดล้อออฟลึกนะคะกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ใส่รถกระบะห้ารูนะคะใส่รถกระบะห้ารูนะคะยางดอกหนาทุกเส้นนะคะยางดอกหนาทุกเส้นนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครหาเวลราคาหลักพันใช้นะคะใส่รถกระบะห้ารูได้ออฟลึกซะด้วย เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ ต่อไปมาหาสายหกกันบ้างดีกว่ามาดูสายหก ใครหาล้อสายหกจ๋าไม่จับนะคะชุดนี้กว้าง แปดจุดห้าสี่ วง กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะชุดนี้นะคะเป็น ที อี สามเจ็ด สีแบบนี้เดี๋ยวให้ดูสีก่อน สีเข้มๆแบบนี้ก้านแบนๆแบบนี้งานอีตันนะคะชุดนี้นะคะแม็กงานอีตันนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงหกรูใส่รถหกรูรถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะใส่แล้วไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะ แต่รถตู้แจ้งก่อนนะคะรถตู้ต้องเปลี่ยนสเปคยางนะคะสเปคยางสเปคนี้ใส่ไม่ได้นะคะรถตู้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสเปคยางให้นะส่วนรถกระบะใส่ได้เลยนะคะมาพร้อมกับยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดปีสิบเจ็ดบูเบอรีน ดอกหนาแบบนี้ทุกเส้นมีตะกุยนิดหน่อยนะคะดอกหนาแบบนี้ทุกเส้นเลย นะคะ ล้องานอีตันนะคะงานอีตันนะคะมีรอยแบบนี้บ้างนะคะ นะคะล้องานอีตันนะคะ นะคะชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใครหาสายหุบสเปคไม่ล้นนะคะ ไม่โดนด่านตำรวจไม่จับแน่นอนใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยได้นะคะชุดนี้นะคะสำหรับรถไม่โหลดหรือรถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะกำลังสวยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทแม็กงานด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปพามาดูชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด ใส่รถกระบะหกรูสำหรับรถโหลดเตี้ยยางไม่บางมากและก็ไม่หนามากนะคะ ยางหน้าสอง สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดยางหลังสองหกห้าสี่สิบสิบแปดนะคะแก้มอ้วนๆกลมๆนะคะรถโหลดกำลังสวยชุดนี้สวยมาก สวยมากแม็กสีเดิมๆคือทางร้านแม็กสีเดิมหมดขายแม็กสีเดิมหมด แม็กสีเดิมๆยางดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะหนาทุกเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะดูสีแม็กให้ดูสีแม็ก ชุดนี้กลางวันสีสวยมากนะคะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะหกรูนะคะรถกระบะหกรูโหลดเตี้ยกำลังสวยนะคะแก้มอ้วนๆนะคะชุดนี้นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่หลักพัน เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะใส่รถกระบะหกรูโหลดเตี้ยนะคะกำลังสวยนะคะชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะหรือว่ารถรุ่นเก่าๆรถรุ่นเก่านะคะใส่ประมาณนี้กำลังสวยนะคะรถรุ่นเก่านะใส่ประมาณนี้กำลังสวยนะคะใครดูสายเก๋งบ้าง สายเก๋งทางร้านเราก็มีนะคะมีทุกแบบสไตล์เลยสายเก๋งเราก็มีนะคะสายเก๋งเราก็มีนะคะใครสนใจนะคะสายเก๋งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเดี๋ยวมาดูชุดนี้ ชุดนี้งานยาชินะคะงานยาชิใส่รถเก๋งสี่รูสี่รูร้อยนะคะราคาชุดนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งล้องานยาชินะคะชุดนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทหรือใครจะหาสายซิ่งสายซิ่งก็มีอันนี้ ที อี สามเจ็ด สีขาวสีเดิม แม็กงานนะคะมาพร้อมกับยางบิดสโตนซะด้วยยางบิดโตนด้วยนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูต่อไปสายเก่งนะคะชุดนี้นี่นี่นี่ ของดีนะคะชุดนี้ของดีนะคะของดีนะ เป็นเป็นล้องาน เอส อี นะคะ เป็นล้อ เอส อี นะคะล้อ เอส อี นะงานโปรแม็กสี่ปีเก่านะคะสี่ปีเก่าแบบนี้เลยงานโปรแม็กสีสวยๆเลยมาพร้อมกับยางปีสิบเก้าดอกหนาๆนะคะชุดนี้ราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ย้ำนะคะล้องานโปรแม็กราคาเพียง เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะหาสายห้ารูราคาประหยัด สายห้ารูราคาประหยัดเราก็มีนะคะชุดนี้นะคะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ซี อี ยี่สิบแปดมาพร้อมกับยางนิโตะนะคะ ยางพอใช้ได้นะคะพอใช้ได้นะยางนะคะมีล้อมีรอยขอบบ้างนะคะชุดนี้ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ
อีนี่
ดูนะคะ นี่ห้ารู ที อี ทางร้านเราก็มีนะคะ ยางดอกหนาๆแบบนี้เลย ชุดนี้เพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย
ขออนุญาตนะครับ
บาท เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือว่าใครหาสายออฟโรดแนวออฟโรดทางร้านเราก็มีให้ดูนะคะ
ลองรัดก่อน
แนวออฟโรดทางร้านเราก็มีให้ดูนะคะ
เชื่อ
เนี่ยค่ะ แนวออฟโรดนะคะ มีหยดน้ำ มี งาน เอ พี พี นะคะ ชุดนี้นะคะ หยดน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ล้อยังไม่ได้ล้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทพอ สามชุดนี้อยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใครจะหาแนวออฟโรดนะคะ เราก็มีนะคะ หรือว่าเวลราคาประหยัด เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เวลตัวนี้หกรูใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เวลราคาประหยัดล้อเงาเงาแบบนี้เลย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าล้อนาวาร่า ใครหาล้อนาวาร่า นาวาร่าตรงรุ่นทางร้านเราก็มีนะคะ นาวาร่าตรงรุ่นทางร้านเราก็มีนะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านพูลลูนยางแตกอยู่ที่เลียบคลองสามลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ใครมีล้อเดิม ใครมีล้อเดิม ล้อซิ่ง ล้อเดิมสภาพไหนเอามา turn ได้นะคะ เอามา turn ได้ทุกสภาพที่ร้านรับ turn ทุกสภาพนะคะ ถ้า turn ล้อราคาจะลดไปอีก ราคาจากที่แจ้งมาทั้งหมดเนี่ยลดไปอีกนะคะ ถ้าลูกค้า turn ล้อนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ